สวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดีครับ
วันนี้เป็นเรื่องงามยามดีเหมือนเป็นการแถลงข่าวการจับมือร่วมกันเป็นยังไงบ้างคะอยากให้พี่กรณ์เล่าให้ฟังหน่อย
ก็จริงๆเป็นการแจ้งข่าวอย่างเป็นทางการว่าทาง เอ็กซ์ โอ กับ เอ เอ Rising จะเริ่มจับมือเปิด เจ วี Joint Venture ร่วมกันเพื่อพาพาศิลปินไทยไปต่างประเทศ
ค่ะซึ่งอันนี้ก็พี่กรณ์อยากผลักดันสู่สากลยังไงบ้างคะให้เล็งเห็นอะไร
ก็คือช่วง สองสาม ปีหลังมันเหมือนกับศิลปินไทยเนี่ยเริ่มเป็นที่รู้จักมากขึ้นในต่างประเทศ ทีนี้ก็หาวิธีว่าไปยังไงให้มันเร็วขึ้น ทีนี้บังเอิญเจอ เอ เอ Rising ซึ่งเขา เอ เอ Rising เนี่ยเขาเป็นบริษัทที่ส่วนใหญ่ดูแลศิลปินเอเชียไปในตลาดโลกอยู่แล้ว ก็เลยคิดว่าอาจจะง่ายขึ้นในการที่จับมือร่วมกัน
ค่ะ
เพราะว่าอย่างเขาเคยพาบิลลี่ไปขึ้นโคเชล่ามาหนึ่งปีก่อน
ค่ะแล้วก็อยากถามความรู้สึกของ เอ เอ Rising หน่อยว่าเป็นยังไงบ้างพอ XOXO อยากจับมือร่วมด้วย
They just want to know how you feeling to collaborate with X O X O.
Um, wow, honestly, I mean, for us, as we mentioned during the announcement, um, we've been working together for about a year now on four Eve and just a couple other projects. And I think for us, it's been a great ride so far, and um, we're excited. We're super excited that we get to work with Khun Korn on new projects, and hopefully we get to wow the world with our new Thai acts.
แล้วตอนนี้เห็นบอกว่า โฟร์อีฟ ก็มีความสำเร็จแล้วหนึ่งท่านที่ได้ขึ้นเวทีสู่สากลแล้วยังเหลืออีกประมาณกี่กี่กี่ท่านคะพี่กรณ์
จริงๆก็อย่างแผนที่เริ่มเริ่มไปแล้วก็จะเริ่มจาก โฟร์อีฟ ก่อน ซึ่งเดี๋ยว โฟร์อีฟ จะมีงานที่ต่างประเทศอีกเรื่อยๆ อย่างช่วงช่วงเดือนนี้ก็จะเป็นช่วงเอ่อทัวร์ขึ้นไปอยู่ที่อเมริกา
ค่ะ
แต่ว่าเราไม่ได้ไปเดินสายก็record วิดีโอสัมภาษณ์กันทุกวันอะไรเงี้ย แล้วก็ช่วงนี้ขึ้นไปอยู่อเมริกาก็เพิ่งเริ่มเปิดอัลบั้มใหม่ของ โฟร์อีฟ ที่นู่นอยู่ในช่วงโปรโมทอัลบั้มที่อเมริกา
ค่ะแล้วตอนนี้โปรเจกต์นี้เดินหน้าถึงถึงไหนแล้วคะพี่กรณ์
ก็จริงๆโปรเจกต์นี้ทำกันอยู่หลายอย่าง แล้วก็ develop อยู่เรื่อยๆ เดี๋ยวพอมีอัปเดต ก็จะบอกคิดว่าน่าจะเริ่ม conclude จริงๆอาจจะปลายปีนี้ต้นปีหน้าเลย
ได้เลยค่ะแล้ว
ระหว่างนี้ก็จะมีเป็นเรื่องศิลปินที่มีอยู่แล้วว่าทำอะไรกันได้บ้าง
ค่ะอันนี้อยากจะให้พี่กรณ์แล้วก็ เอ็กซ์ โอ Rising spoil หน่อยว่าโปรเจกต์นี้การจับมือร่วมงานครั้งนี้แฟนๆจะได้เห็นอะไรบ้าง
Uh, can you tell them that uh, what that will do together? Just
Oh, wow. Okay. Um, well, I mean, we are currently working on, I don't know how much I can share. <laughs> um, we are working on a project together. Um,
yeah.
it is an artist group. We can't share too much just because we don't want to ruin the surprise, but we will be able to present it soon through this J V. So, yes. <laughs>
อ่ะสุดท้ายอยากให้พี่กรณ์ทิ้งท้ายให้หน่อยค่ะให้แฟนๆติดตาม
ก็จริงๆฝากศิลปิน XOXO ไว้ด้วยโดยเฉพาะ โฟร์อีฟ ก็จะไปต่างประเทศถี่เรื่อยๆแล้วก็ยังมีโปรเจกต์ที่มา เอส เอ Rising มาอีกเรื่อยๆในปีปลายปีนี้แล้วปีหน้าหรือปีต่อๆไป
มีท่านไหนอยากถามอะไรเพิ่มเติมไหมคะ
นอกจากโฟร์อีฟแล้วมีเอ่อศิลปินแบบว่าเบอร์ต่อไปที่ที่เตรียมที่เราผลักดันเข้าสู่ เวทีโลก
เตรียมเตรียมอยู่แต่ว่าด้วยสไตล์ของ เอส เอ Rising มันก็เลยแบบแจ้งอะไรไม่ได้มาก
อืม
แต่รับรองว่าแบบแฟนๆว้าวแน่นอน โอเคค่ะเดี๋ยวขอ insert หน่อยนะคะ
ได้